สวัสดีครับลานยางก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูยาง% นะครับวันนี้เราเอาเข้ามากองตรงนี้ประมาณ 1,500 เส้นนะครับ 1,500 เส้นอยู่ข้างหลังด้านนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงตามมาชมครับ มีแต่ล้อแม็ก ถ่ายตัวไว้ก่อน นะครับบรรยากาศ ลงยาง% ครับมีทั้งล้อแม็กมีทั้งยาง มาได้เลยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาเติมอีกประมาณ400เส้นนะครับ เติมมาอีก400เส้นครับมาครับ มาดูได้เลยร้านคัดยางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ มาอัปเดต ราคาถูกแน่นอนครับ มาเลือกกันชมกันเลยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี ยาง% เพียบ โยนมาเลยนะพี่โยนข้ามมาเลย ถอยมาเลยครับนี่ อันนี้เลย ถอยมาเลยครับนี่ บอกนะบอกแกถอยเข้ามาข้างรถรีโวเลย มาครับมา
สิ่งน่าดูเชือกแกมัดเชือกมันเหรอ
<laughs>
มาอีกหน่อย อ๋อ
เปิดประตูได้ปะครับ
พอดี
ได้ครับ
เปิด
เอาไปยัง รู้เนาะ ขอโทษถาม
นะครับเก็บไว้เลยครับ
ถามผู้ใหญ่บอกก็มาถือว่า
กินน้ำกันครับกินน้ำกันกินน้ำกันนะ <laughs>
พอกันอีกที่กับปีใหม่แล้วเด้อ พี่นะ
พี่นาพี่นา
ใจ
กาญจนาพัดหมิง
ยังนึกอยู่เออเย็นนี้สงสัยจะได้กินเบียร์ได้กินจริงๆเลย
<laughs>
กินเลยกินเลยเบียร์
ปีหน้าว่ากันใหม่2 วันก็ปีหน้าแล้ว <laughs>
เมื่อกี้วิ่งไปนู่นเอายางมาให้ใช้เจริญ
กี้ไปร้านไหนมาแบบ
ใช้เจริญ
ทำไมมาเย็น
แล้วก็ไปเอา ใหม่อ่ะปีใหม่อ่ะมันเดือนไหนเดือนมกรากุมภามีนาหรือเปล่า เขาบอกจองไว้เลยนะ เอาจองคืน เดี๋ยวเราเคลียร์ 4 วันร้านก็จะเปิดอีกแล้ว ไหลสด
ถ่ายวิดีโอครับ มีมาลงครับประมาณ400เส้นครับวันนี้ 400 เส้น
คนยังไม่กินไหม มันเหนื่อย
ไปแล้ว
นั่นน่ะ เป๊ปซี่โค้กอะไรก็มีเบียร์ก็มี
กูละขวดไปขวดกระลุกไปมันไม่
นั่น ก็ฝาขวดเอางัดกันนี่
มันย้อนอย่างอยู่
ไม่ต้องงัดเอาไปเคาะทำไม
ไปเบิกกันบ่ได้ว่าเก็บทาง
มึงจะโดนลวดหนามมึงไปเคาะอย่างนั้นน่ะ
ประชดได้10 มือ
มือมึงจะพัง
นี่มันเข้าอีก
เนี่ยขวดปากขวดงัดน่ะ เออ
เคยทำดิส่วนใหญ่เขาเอา
โอ้ยไปเคาะกับลวดหนามมือมึงจะพังก่อนยังไม่ได้กิน
เนี่ยนี่เอ้า เนี่ยปั๊บ
เออ ไปเคาะกับลวดหนามพอดีมือพังอีกเมื่อกี้จะพังไปทีแล้วไม่ใช่เหรอ เยี่ย
เอ้ามัน
โอ้ยโดนหน่อยเดียว
เออเนี่ยไปเคาะใส่ลวดหนามนี่ก็พังใหญ่เลยทีเดียว
เออ
มีมาลง4 คันครับวันนี้
เตี้ยใส่ซองมาให้แล้วแล้วนับหัวแล้ว
<laughs>
เร็วๆได้เราหนีฟ้าเบิกเงินมาได้เด้อ
มันยัดเงินอยู่ดิ
เราจับอยู่เดี๋ยวไหน ไปกินข้าวกินน้ำ
เรียบร้อยดีครับส่งงานแล้วครับ4 คันรถครับวันนี้ มาพบกับบรรยากาศยามเย็นร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี วันนี้มาที่ลานคัดยางยางสวยๆเพียบนะครับ ยาง% นะครับสภาพดีๆครับ แวะมาชมได้ครับ ตอนนี้น่าจะประมาณอยู่ที่ลานประมาณ 1,500 เส้นแล้วนะครับ 1,500 เส้นนะครับอยู่ที่ลานนี้ มาเลือกชมได้เลยนะครับ ยางสวยๆงามๆเลยต้องการขนาดไหนไซส์ไหนติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบ14 15 16ครับมาได้เลยนะครับ